เงิน เป็นตัวแปรสำคัญ ในชีวิต อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากไปไหนก็ได้ไป บางทีช่วยซื้อเวลาด้วยซ้ำ พอไม่มีเงินแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย ตายไปเอาเงินไปไม่ได้ แต่ขาดเงินรู้สึกเหมือนตาย เงินซื้อความรักไม่ได้แต่ความรัก จะเสื่อมหาย ถ้าขาดเงิน เงินไม่สามารถซื้อการหลับนอนได้ แต่เมื่อไม่มีเงิน คงนอนไม่หลับ เงินไม่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีได้แต่เพื่อสุขภาพที่ดี ต้องใช้เงิน เงินไม่สามารถซื้อความเก่งกาจได้ แต่ความรู้และ ปริญญาที่ได้รับมา ก็ต้องใช้เงิน คนโง่ ดูเหมือนฉลาดถ้ามีเงิน แต่คนฉลาดดูเหมือนโง่ถ้าไม่มีเงิน เงินไม่ใช่ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เงิน ยามมีเงินเพลินใจ แทบไร้ทุกข์ ซื้อความสุขได้สมอารมณ์หมาย ซื้อสิ่งทำอำนาจทาสหญิงชาย แต่ซื้อตนให้พ้นตาย ไม่ได้เลย อำนาจเงิน หล่นใส่หิน หินก็บิ่น หล่นใส่ดิน ดินก็กระจาย หล่นใส่ทราย ทรายก็สุด หล่นใส่มนุษย์มนุษย์ก็ไร้ศีลธรรมเออ อันเงินตามีอำนาจมากมายนักทำคนรักเกลียดชังเก่งนักหนา ทำดีชั่ว สร้างกลมารยา มีเงินตราพลิกแผ่นฟ้าแค่ฝ่ามือ อำนาจเงิน มันช่างเหลือหลาย มีเงินตรามากมายนักทำคนรักเกลียดชังเก่งนักหนา ทำดีชั่วสร้างกลมัญญา มีเงินตราพลิกแผ่นฟ้าแค่ฝ่ามือ อันนี้เรื่องจริง ไม่ใช่อิงนิยาย คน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  คนดีชอบแก้ไข คนใจร้ายชอบแก้ตัว คนชั่วชอบทำลาย คนมักง่ายชอบทิ้ง คนจริงชอบทำ คนระยำชอบติ มงคลชีวิต เก้าประการ มงคลชีวิต อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยโชควาสนา อย่าเสวนาคนชั่ว อย่ามั่วอบายมุข อย่าสุขก่อนหาม อย่าพร่ำก่อนทำ อย่ารำก่อนเพลง อย่าข่มเหงผู้น้อย อย่าคอยแต่ประจบ อย่าคบแต่เศรษฐี อย่าดีแต่ตัว อย่าชั่วแต่ผู้อื่น อย่าฝืนกฎระเบียบ อย่าเอาเปรียบสังคม อย่าชื่นชมคนผิด อย่าคิดเอาแต่ได้ อย่าใส่ร้ายคนดี อย่ากล่าววจีมุสา อย่านินทาพระเจ้า อย่าขาดเขลาเมื่อมีทุกข์ อย่าสุขจนลืมตัว อย่าเกรงกลัวงานหนัก อย่าพิทักษ์มวลชน อย่าลืมตนเมื่อมั่งมี ซื่อตรง ข้อนี้สำคัญมากที่สุด บุคคลใดหรือฝ่ายใดก็ตามถ้าขาดความซื่อตรงที่แล้ว ก็จะเกิดความเสื่อมโทรมเสียหาย เกิดเรื่องเดือดร้อน เกิดความไม่สงบ เกิดความระแวงไม่ไว้วางใจ ขาดความเชื่อถือ ขาดความนิยม เกิดความโกรธเคือง ขาดแค้น เกิดความเกลียดชัง ดูถูกดูหมิ่นกัน กฎธรรมชาติมีอยู่ว่าบุคคลใดซื่อตรง เป็นบุคคลที่น่าคบค้าสมาคม มีเสน่ห์ใครๆก็ชอบคบค้าสมาคมกับคนที่ซื่อตรง ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน เออถ้าเรามีนักการเมืองคดในข้อ งอในกระดูก โกงในสันดาน บ้านเมืองเราก็มีแต่พังกับพังเท่านั้น เพราะฉะนั้นขอให้ถือความซื่อตรงเป็นหลัก ปฏิบัติสำคัญที่สุดของชีวิต ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน โบราณว่า ไม้คดใช้ทำขอ เหล็กงอใช้ทำเคียว คนคดอย่างเดียวใช้ทำอะไรไม่ได้เลย ข้อที่สองสะอาด ข้อนี้ก็สำคัญอีกข้อหนึ่ง ความสะอาดทำให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เชื้อโรคเกิดจากความสกปรก เรามีความสะอาด เชื้อโรคก็จะขึ้นเกิดขึ้นไม่ได้ เราก็จะมีความสุขทั้งร่างกายและจิตใจ บ้านเรือนเราสะอาดก็เป็นบ้านเรือนที่น่าอยู่ น่าอาศัย เอ่อ บ้านเรือนที่ สะอาดก็เป็นบ้านเรือนที่น่าอยู่น่าอาศัยและเสื้อผ้าที่สะอาดก็เป็นเสื้อผ้าที่น่าสวมใส่น่าดูน่าชมใครๆก็ชอบใส่เสื้อเอ่อสวมเสื้อที่สะอาดสะอาด บุคคลใดเป็นบุคคลที่สะอาดก็เป็นบุคคลที่น่าคบค้าสมาคม เพราะใครๆก็ชอบคบค้าสมาคมกับคนที่สะอาด ยิ่งไปกว่านั้นความสะอาดยังส่อแสดงให้เห็นชีวิตจิตใจการศึกษาและบุคลิกภาพโบราณว่า ดูวัดให้ดูฐาน ฐานนี่หมายถึงส้วม ดูบ้านให้ดูครัว วัดใดส้วมสกปรกแสดงว่าวัดนั้นพระขี้เกียจ วัดใดสะอาดก็แสดงว่าวัดนั้นพระขยัน วัดใดส้วมสกปรกแสดงว่าวัดนั้นพระขี้เกียจเออ ขอเพราะฉะนั้นขอให้ถือความสะอาดเป็นหลักปฏิบัติสำคัญที่สุดของชีวิต รักสะอาดกายใจใสวิสุทธิ์ปลุกมนุษย์รักสะอาดปรารถนา รักสะอาดชาติไทยวิไลตาพัฒนาค่าล้ำนำชีวีรักสะอาดกายใจไร้ความทุกข์เจริญสุขปลุกสมัครรักศักดิ์ศรีรักสะอาดกายใจไร้ราคีสะอาดดีที่อยู่ดูโสภาสิ่งแวดล้อมพร้อมธรรมชาติสวยรวมพลังด้วยช่วยกันรักษาคลองถนนแม่น้ำงดงามตาปลุกชีวามารักสะอาดดี ขยะผงบรรจงเก็บลงถังเก็บลงลังสิ่งลุงลังหายไปใจสุขี รวมพลังรักษาสะอาดสวัสดีรักสะอาดวันนี้มีสุขเอ่ย ข้อที่สาม ข้อนี้ก็สำคัญอีกข้อหนึ่งเพราะความขยันเป็นเครื่องผลักดันให้ชีวิต เจริญก้าวหน้าไปสู่ความมั่งคั่ง บรรดาบุคคลสำคัญของโลก ได้ประสบความรุ่งโรจน์เพราะอาศัยความขยัน ความขยันเป็นเครื่องช่วยผลักดัน ชีวิตคือขยันศึกษา คือเราเรียนให้มากที่สุดเท่าที่จะมีโอกาส ศึกษาได้ตามฐานะและกำลังทรัพย์ ในยุคโลกาวิวัฒน์นี้เรียกว่าศึกษาตลอดชีวิต จนถึง วาระสุดท้ายคือความตาย ขยันศึกษาอันวิชาพาคนให้ผ่องแผ้ว ดังดวงแก้วของสงวนต้องควรหา รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชาจะช่วยพาชูตนให้พ้นภัย รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอด เป็นยอดดี ขยันคิด คือคิดให้ดีที่สุด หาทางก้าวหน้าอยู่เสมอคิดสร้างสรรค์คิดพัฒนาพลิกแพลงให้ดีขึ้น และคิดแก้ไขปรับปรุงตัวเองว่าเรามีจุดเลวจุดดียังไงมั่งเออ ความคิดเป็นมิตรและศัตรูความรู้เป็นทั้งครูและเพื่อน คนเราจะทำอะไรก็ต้องคิดซะก่อนไม่ใช่ทำแล้วค่อยคิด ทำที่ก่อนค่อยคิดเนี่ยมันมันไม่ถูกหลัก ต้องคิดให้ดีซะก่อนว่าเราจะทำดีไหมหรือไม่ดีไหมทำอันนี้เหมาะไหมทำอันนี้ควรไหมต้องคิดซะก่อนก่อนที่จะทำอ่า ขยันพูด โบราณสอนว่า พูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากจะมีสี ข้อนี้ก็พูดให้ดีที่สุด พูดให้ถูกกาลเทศะ พูดให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ทางท่านพระทางพระท่านเรียกว่าปิยวาจาหรือมัทุรสวาจา การพูดก็ เป็นวาจา วาจาก็คือการพูด วาจาเป็นพลังสร้างชีวิตวาจาสร้างมิตรศัตรูได้วาจาสารประโยชน์โกรธก็คลาย วาจาไม่ตายถ้าใช้เป็น วาจานี่ผู้ผู้ใดเว้าดีมันกะมวลมิตรคนอยากเว้านำเจ้าอยู่บ่เศร้า คันแม่นเว้าขี้หายตื่นตอนตุดเหม็นบ่มีไผอยากฟังบ่มวนหูพ่อหน่อยเจ้าก็งามบ่หน่อยแถมวาจาเว้ามวนมีแต่คนอยากเว้านำเจ้าอยู่บ่เศร้าสั่นตัว วาจาเป็นพลังสร้างชีวิตวาจาสร้างมิตรศัตรูได้วาจาสารประโยชน์โกรธก็คลายวาจาไม่ตายถ้าใช้เป็น จะพูดจาปราศัยกับใครนั่นอย่าตะคันตะคอกให้เคืองหูไม่ควรพูดอื้ออึงขึ้นมึงกูคนจะลู่ล่วงลามไม่ขามใจอย่าแสดงอาการหยาบคายในหมู่ชน อย่ากระด้างกระเดื่องถือตนยโสโมโหง่ายเพราะนั้นคือทางแห่งความเสื่อม อย่าสะกิดคุ้ยเขี่ยความผิดพลาดของคนอื่นมีแต่จะทำให้เขาเสียใจอาจเสียมิตร ส่วนเราไม่ได้อะไรเลยนอกจากสร้างวจีกรรม อย่ามองคนในแง่ร้ายเพราะจะทำให้ใจเราไม่มีความสุข เขาจะดีหรือชั่วไม่ได้ทำให้เราชั่วหรือดีเราจะดีหรือชั่วขึ้นอยู่ที่การกระทำของเราเอง การพูด ถึงบางพูดพูดดีมีสีสัก มีคนรักรสถ้อยอะไรจิตถ้าพูดชั่วตัวตายทำลายมิตรจะถูกผิดในมนุษย์เพราะพูดจา เป็นมนุษย์สุดนิยมที่ลมปากจะได้ยากหุยหิวเพราะสิวหา ถ้าพูดดีมีคนเขาเมตตาจะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ ขยันทำ คือทำให้ดีที่สุด จนสุดความสามารถเวลาเป็นเงินเป็นทอง จงทำเวลาทุกนาทีทุกชั่วโมงและทุกทุกวันให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ขยันทำ ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่มีประโยชน์ทำในสิ่งที่ดีๆ ขยันทำ ขยันหา และขี้เกียจใช้ รวยทุกคนนะ เราขยันหาขี้เกียจใช้รวยทุกคนไม่ต้องพูดถึงอนาคตแน่นอน ขยันหาทรัพย์สิน หาเงินทองหาทางก้าวหน้าหาหลักฐานหามิตรสหายหาพระสงฆ์องค์เจ้าหานักปราชญ์ผู้รู้ดีรู้ชอบคบแต่คนดีๆหาชื่อเสียงหาประโยชน์ทางสุจริตหาความเจริญก้าวหน้าเป็นต้น ถ้าเอ่ออย่าหายใจไปทิ้งไปเป็นวันๆทางพระท่านเอ่อตำหนิว่าเป็นโมฆะบุรุษ บางท่านให้ศัพท์ค่อนข้างจะรุนแรงว่าเสียชาติเกิด หรือรกโลกเพราะฉะนั้นขอให้ถือความขยันเป็นหลักปฏิบัติสำคัญที่สุดของชีวิต ขยันเป็นหลักอุปสรรคไม่มี ไม่มีความจนในหมู่คนขยัน คนขยันไม่มีวันจนเออ เรา ถึงยังไงยังไงคนขยันล่ะ ถึงตกอับก็ไม่จน ถึงจนก็มีกินเพราะว่าเราขยันเราไม่ได้นอนนิ่งเสียอยู่เดียวดายไม่ได้ขี้เกียจ เอาตัวรอดเสมอคนขยันนะ คนที่ข้อที่สี่นี่ก็ ใช้จ่ายพอสมควรกับฐานะ ข้อนี้สำคัญมากอีกข้อหนึ่งถ้าเราใช้จ่ายเกินฐานะ เกินรายได้ของเราแล้ว เราจะมีแต่พินาศล่มจม ในที่สุดก็ ดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้ มีคนเป็นจำนวนมากที่ต้องลำบากยากจน และเดือดร้อนเป็นหนี้เป็นสินเขาก็เพราะใช้จ่ายเกินฐานะ จงประหยัดเพื่อใช้จ่ายแล้วใช้จ่ายเพื่อประหยัด จะมุ่งมีก็เพราะประหยัดแต่อัตคัดก็เพราะฟุ่มเฟือย รูรั่วนิดเดียวยังทำให้เรือใหญ่จมได้ จงอดกั้น อดทนอดออม แล้วจะไม่อดอยาก คนรวยเพราะทำตัวจน คนขัดสนเพราะทำตัวร่ำรวย จงกินแต่พออิ่มชิมแต่พอดีเป็นหนี้แต่พอประมาณ อย่าเอาโรงแรมเป็นบ้านอย่าเอาภัตตาคารเป็นครัว อย่ากินเกินอย่าใช้เกินอย่าเกินพิกัดเกินอัตราเกินกำลังเกินความจำเป็น รู้จักแก้จนด้วยทำตัวต่ำ รู้จักลดขนาดลงเพื่อ ความอยู่รอดของครอบครัว สังคมและประเทศชาติ อย่าลืมว่าพลาดไปครั้งพังไปนานเพราะฉะนั้นขอให้ถือการใช้จ่ายพอสมควรกับฐานะเป็นหลักปฏิบัติสำคัญที่สุด ของชีวิต มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าประมาทซื้อสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มาก จะยากจน ข้อที่ห้างดเว้นสิ่งที่ให้โทษ สุราเมรัยเครื่องดื่มของเมา ยกเว้นกินกับยา ฟีนมอร์ฟีนเฮโรอีนหรือกัญชายาบ้ายาอีเป็นต้น การพนันขันต่อต่างๆแหล่งอบายมุขตลอด จนสถาน สถานเริงรมย์ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้อง เป็นดีที่สุด ถ้าเราเขินเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ให้โทษจะพาชีวิตเรา เสื่อมโทรมเสียหายพินาศเดือดร้อน ไม่มีเจริญก้าวหน้าเดินไปสู่ความตาย สู่ประตูคุกประตูตารางเข้าไปทุกทีทุกทีเพราะฉะนั้นขอให้ถือดำรงเว้นงด สิ่งที่ให้โทษเป็นหลักปฏิบัติสำคัญที่สุดของชีวิต อันสุรามีไรใครเสพติด พาชีวิตมืดมนจนชิบหาย หนึ่งทรัพย์สินของตนพันวอดวายสองอาจตายด้วยทะเลาะเพราะความเมาสามป่วยเจ็บด้วยโรคพยาธิสี่คนตำหนินินทาพาอับเฉาห้าหน้าด้านนักหนาเวลาเมา หกโง่เขลาปัญญาหดหมดสิ้นเอ่ย ปัญญาชนรู้ดีบุหรี่เหล้านำโรคเข้าร่างกายตายผ่อนส่งเหตุไฉนจึงลืมดื่มสูบลงหรือมาปงตายแล้วทุกอย่าง ช่างมัน เป็นชาวพุทธควรถือคือสัจจะ ให้รู้ละบางอย่างหรือบางที่ในเขตวัดพระพุทธฐานลานเจดีย์ไม่ควรมีสิ่งชั่วๆเรื่องมัวเมา เป็นชาวพุทธเป็นชาวพุทธควรเลิกเหล้าจะเข้าท่า เลิกกันบ้าเลิกโง่เขาเลิกเมาเสีย เก็บเงินทองกองไว้ให้ลูกเมียเขาเป็นเสียเพราะขายเหล้าแต่เราจนเขาขายเหล้าขี่รถเก๋งขับรถเบงตามท้องถนนจงเลิกเหล้าเถอะหนาเพราะหน้ามนเกิดเป็นคนอย่างโง่นัก จักเป็นควาย บุหรี่เหล้าเป็นผีกินคนพาอับจนร่างกายเหลวไหลทรัพย์สินสูญหายร่างกายเป็นภัยถ้าละเสียได้สบายใจอยู่อย่างคนสนใจในความสะอาดอยู่อย่างปราชญ์สนใจในการสอนอยู่อย่างลาสนใจในการนอนอยู่อย่างนอนสนใจในการกิน อบายมุขก็มีผีอยู่หกตัว ผีตัวที่หนึ่งชอบดื่มสุราเป็นอาหาร ชอบดื่มสุราเป็นอากิน ไม่กินไม่ ผีตัวที่หนึ่งชอบดื่มสุรา เป็นอาจิน ไม่กินข้าว เป็นอาหาร ผีตัวที่สองชอบเที่ยว ยามวิกาล ไม่รักบ้านรักลูก รักเมียตน ผีตัวที่สามชอบเล่น ไม่ละเว้นบาขับละครโขน ผีตัวที่สี่ชอบ คบคนชั่วมั่วกับโจร หนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดิน ผีตัวที่ห้าชอบเล่นม้ากีฬาบัตร สารพัดไพ่หวยถั่วโปไฮโลสิ้น ผีตัวที่หกชอบเกลียดค้านการทำกิน มีทั้งสิ้นหกผี อัปปรีเออ